สรุปรายงานผลการตอบข้อหารือเกี่ยวกับกฎหมายธุรกิจที่น่าสนใจ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอบโดยคุณจักรีนะครับ ประเด็นข้อหารือนะครับ ตามบันทึกที่ผสปทับแปดห้าสองสองแปด ลงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ผสบหารือ ผกม พิจารณารูปแบบใบแจ้งหนี้และลำดับการตัดชำระหนี้ ประเด็นที่หารือรูปแบบใบจัดสรร ใบจัดสรรหนี้ และการตัดชำระหนี้ปัจจุบันให้เป็นไปตามประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยและกฎหมาย ตอบครับตอบ
อ่า ฝกม.พิจารณาแล้วมีความเห็นดังนี้ หนึ่ง ใบแจ้งหนี้ไม่ขัดต่อกฎหมาย สามารถดำเนินการได้ สอง ลำดับการตัดชำระหนี้ สองจุดสองจุดหนึ่ง กรณีลำดับการตัดชำระเงินกู้เพื่อเป็นค่าลงทุน ข้อ หนึ่งจุดสอง ข้อ หนึ่งจุดสาม และข้อ หนึ่งจุดสี่ กำหนดให้นำดอกเบี้ยปรับเดิมก่อนพัฒนาระบบ มาตัดชำระในงวดสุดท้ายนั้น เห็นว่าประกาศธปท.ที่สปส สองจุดเก้าทับสองห้าหกสาม ข้อ ห้าจุดสองจุดสอง วงเล็บหนึ่ง กำหนดว่าสินเชื่อที่มีการผ่อนชำระเป็นงวด ให้ผู้ให้บริการนำเงินที่ได้ชำระหนี้ไปตัดชำระหนี้ตามยอดหนี้แต่ละงวด โดยให้ตัดค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยและเงินต้นของยอดหนี้ที่ลูกหนี้ค้างชำระนานที่สุดก่อน แล้วจึงค่อยตัดชำระยอดหนี้ที่ค้างชำระนานรองลงมาตามลำดับ วงเล็บตัดชำระหนี้แบบแนวนอน โดยให้นำหลักเกณฑ์ตามข้อ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง และ ห้าจุดสองจุดสอง มาใช้กับลูกหนี้ปปน.หนี้ที่มีการผิดนัดชำระหนี้ระหว่างปปน.ด้วย ทั้งนี้หลักเกณฑ์ดังกล่าวเป็นมาตรฐานขั้นต่ำ ผู้ให้บริการสามารถดำเนินการที่เป็นประโยชน์แก่ลูกหนี้มากกว่าหลักเกณฑ์ดังกล่าวได้ เช่น ไม่เรียกเก็บดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ เรียกเก็บดอกเบี้ยในอัตราหรือจำนวนต่ำกว่าที่ประกาศฉบับนี้กำหนด และตัดชำระเงินต้นก่อนเป็นลำดับแรกเป็นต้น จะเห็นได้ว่าหลักเกณฑ์ตามประกาศดังกล่าวแบ่งได้สองกรณีดังนี้ ข้อหนึ่ง การตัดชำระหนี้โดยการตัดค่าธรรมเนียมดอกเบี้ย และเงินต้นของยอดหนี้ที่ลูกหนี้ค้างชำระนานที่สุดก่อน แล้วจึงค่อยตัดชำระยอดหนี้ที่ค้างชำระนานรองลงมาตามลำดับ วงเล็บตัดชำระหนี้แบบแนวนอน ซึ่งเป็นมาตรฐานขั้นต่ำ และธนาคารนำหลักเกณฑ์ดังกล่าวมากำหนดไว้ในข้อบังคับธนาคาร ชสิบสี่ และ ชสิบห้า ข้อสอง การกำหนดหลักเกณฑ์ที่เป็นประโยชน์มากกว่าหลักเกณฑ์ข้อหนึ่ง กรณีตามที่หารือ แม้ว่าการนำดอกเบี้ยปรับเดิมของ บิลที่หนึ่งและสอง ไปตัดชำระงวดสุดท้าย จะเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากกว่าหลักเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำตามประกาศธปท.ที่สปส สองจุดเก้าทับสองห้าหกสาม กรณีที่สองที่กล่าวมาข้างต้นก็ตาม แต่แนวทางดังกล่าวไม่เป็นไปตามข้อบังคับธนาคาร ที่กำหนดตามมาตรฐาน ขั้นต่ำตามประกาศธปท.ที่สปส สองจุดเก้าทับสองห้าหกสาม กรณีที่หนึ่งเช่นข้อบังคับ เช่นข้อบังคับ ฉบับที่สี่สี่ ว่าด้วยการให้การเกษตรกรกู้เงินข้อยี่สิบหกวรรคสอง และข้อบังคับธนาคารฉบับที่สี่สิบห้าว่าด้วยการให้บุคคล กลุ่มบุคคลผู้ประกอบการ กองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนและองค์กร กู้เงินข้อสิบเก้าวรรคสองเป็นต้น การเปลี่ยนแปลงวิธีการตามตัดชำระดังกล่าว จึงอยู่ในอำนาจของธปก.ธนาคารตามพรบธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรพศสองห้าศูนย์เก้ามาตราที่สิบแปด ทั้งนี้มีข้อสังเกตว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่สามสองเจ็ดบัญญัติว่า ถ้าเจ้าหนี้ ออกใบเสร็จให้เพื่อการชำระต้นเงิน ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ครับและพาณิชย์มาตราสามสองเจ็ด บัญญัติว่า ถ้าเจ้าหนี้ออกใบเสร็จให้เพื่อการชำระต้นเงิน ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเจ้าหนี้ได้รับดอกเบี้ยแล้ว ธนาคารจึงมีภาระการพิสูจน์เพื่อหักล้างข้อสันนิษฐานดังกล่าว เช่น ต้องเก็บหลักฐานใบรับชำระหนี้เงินกู้ ที่ปรากฏว่ายังค้างชำระดอกเบี้ยทุกฉบับไว้กับสัญญากู้ เป็นต้น นอกจากนี้ดอกเบี้ยที่ค้างดังกล่าว ธนาคารไม่อาจคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยที่ค้างชำระได้ และดอกเบี้ยค้างชำระมีกำหนดอายุความ ห้า ปี นับแต่วันที่อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสาม วงเล็บหนึ่ง เพื่อมีให้เพื่อมิให้ธนาคารต้องเสียหาย ควรกำหนดให้ตัดชำระดอกเบี้ยปรับตามแต่ละงวดชำระที่เกิดดอกเบี้ยปรับนั้น ไม่ควรนำดอกเบี้ยปรับของบิลที่หนึ่งและบิลที่สองมาไว้งวดสุดท้ายของสัญญา สองจุดสองจุดสอง ลำดับการตัดชำระเงินกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเงินทุนหมุนเวียน ข้อ สองจุดสอง และข้อ สองจุดสาม แบ่งพิจารณาเป็นสองประเด็นดังนี้ สองจุดสองจุดสองจุดหนึ่ง กำหนดลำดับการตัดชำระโดยตัดชำระบิลที่หนึ่งในส่วนของดอกเบี้ยและต้นเงินกู้ก่อนแล้วจึงตัดชำระบิลที่ สองจุดสามจุดสี่ ในส่วนของดอกเบี้ยปรับและดอกเบี้ยปีถัดๆไปตามลำดับนั้น เห็นว่าททปท.ให้ความเห็นว่าเป็นเงินกู้ที่เข้าข่ายเป็นสินเชื่อที่มีการผ่อนเป็นรายงวด ซึ่งรูปแบบการตัดชำระหนี้ตามข้อ สองจุดสอง และข้อ สองจุดสาม เป็นการตัดชำระหนี้ที่ให้ประโยชน์กับลูกหนี้มากกว่ามาตรฐานขั้นต่ำที่ธปท.กำหนด เป็นไปตามประกาศธปท.ที่สกส สองจุดเก้าทับสองหกห้า สองห้าหกสาม เรื่องการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้และการตัดชำระหนี้ อย่างไรก็ตามการตัดชำระดังกล่าวในส่วนของดอกเบี้ยที่ค้างชำระภายหลังตัดชำระต้นเงินแล้ว ธนาคารไม่อาจคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยที่ค้างชำระและดอกเบี้ยดังกล่าวมีกำหนดอายุความ ห้า ปี นับแต่วันที่อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้ตามประกวลประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสาม วงเล็บหนึ่ง ซึ่งแตกต่างกับอายุความของต้นเงินกู้ที่มีอายุความ สิบ ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบ นอกจากนี้ฝสบให้ข้อมูลว่าดอกเบี้ยค้างที่เกิดขึ้นในบิลที่ สองจุดสาม จุดสี่ เป็นดอกเบี้ยค้างของต้นเงินเพียงงวดเดียว และเป็นต้นเงินที่มีกำหนดชำระเพียงงวดเดียว การออกเลขบิลในระบบเป็นบิลที่สอง สาม สี่ เป็นการดำเนินการของระบบ ซี บี เอส เท่านั้น ไม่ทำให้งวดกำหนดชำระของรายงานด่วน ที่มีงวดเดียวกลายเป็นงวดกำหนดชำระหลายงวดได้ ดังนั้น ธนาคารควรตัดชำระ หนี้จากดอกเบี้ยปรับ ดอกเบี้ยและต้นเงินตามลำดับ ซึ่งเป็นไปตามประกาศธปค ที่สกส สองจุดเก้าทับสองห้าหกสาม เรื่องการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้และการตัดชำระหนี้ ทั้งนี้ ประเด็นการตัดชำระหนี้เงินกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเงินทุนหมุนเวียน ควรหารือธปท.เป็นหนังสือพร้อมยกตัวอย่างข้อเท็จจริง ปัญหาข้อกฎหมายและผลกระทบต่อธนาคารต่อไป ตาม ใน ตามนัยบันทึกฝกม.ทับสองสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ลงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองห้าหกห้า
ยี่สิบสาม
ลงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองห้าหกห้า สองจุดสองจุดสองจุดสอง กำหนดให้นำดอกเบี้ยปรับเดิมของบิลที่หนึ่งและสอง มารวมไว้ในงวดสุดท้ายนั้นมีความเห็นเช่นเดียวกับข้อ สองจุดสองจุดหนึ่ง อันหนึ่ง การต่ออายุสัญญาเงินกู้โครงการ เอ เค เอ เค โก และสัญญาอื่นๆซึ่งมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการต่ออายุสัญญา ธนาคารควรประกาศอัตราค่าธรรมเนียมให้ลูกค้าทราบล่วงหน้า และควรประกาศวิธีการตัดชำระหนี้ของธนาคาร ให้ผู้ใช้บริการทราบ ทั้งนี้เป็นไปตามประกาศธปท.ที่สกส สอง เก้าทับสองห้าหกสาม เรื่องการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้และการตัดชำระหนี้ ข้อ ห้าจุดสองจุดสาม และคำถามคำตอบข้อ สี่สิบหก วงเล็บบันทึกฝกม.ทับเก้าสามเจ็ดสามหก ลงวันที่เจ็ดธันวาคมสองห้าหกห้า วงเล็บปิด